รักเร่าร้อนที่แฝงความอ่อนไหว ที่เคยปิดกั้นหัวใจ สุดท้ายจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมนิยายรักโรแมนติกเรื่อง เร่าร้อนไม่ร้อนรัก โดยกรวรรณ
ตอนที่สี่ หัวใจไม่สำคัญ แดดอ่อนๆของเช้าวันใหม่ส่องผ่านผ้าม่านบางในบ้านไม้เล็กที่ท้ายฟาร์ม รักตาภายังนั่งจิบกาแฟเงียบๆอยู่ริมหน้าต่าง ความรู้สึกเมื่อวานยังชัดเจนในทุกลมหายใจ แต่เธอก็ยังทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชานนท์เดินเข้ามาในเสื้อเชิ้ตสะอาด แต่มีกลิ่นฝนติดตัวมาเบาๆ เขาหยุดที่โต๊ะกาแฟ ส่งยิ้มให้เธอเบาๆ แต่สายตานั้นลึกและหนักแน่น จนทำให้รักตาภารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องทุกความรู้สึก เมื่อวานไม่ได้หมายความว่าแค่ความต้องการใช่ไหม รักตาภาเงียบไป แล้วคุณคิดว่าอะไร เธอถามเสียงแผ่ว ผมเห็นในสายตาคุณ ไม่ใช่แค่ไฟที่ลุกในกาย แต่มีบางอย่างที่กลัวจะสูญเสีย บางทีเราก็เหมือนกัน ริมฝีปากของชานนท์คลี่ยิ้มบางๆ ก่อนเดินเข้าไปใกล้ มือแตะเบาๆที่มือเธอ สัมผัสนั้นทั้งอบอุ่นและท้าทาย รักตาภาหลบตา กัดริมฝีปากเบาๆ ใจเธอสับสน หวาดกลัว แต่ร่างกายก็โหยหา ชานนท์ค่อยๆโน้มตัวลงมา กระซิบข้างหู เสียงลมหายใจร้อนๆผ่านใบหูเธอ ทำให้ร่างกายร้อนเผา ผมจะไม่ทำอะไรที่คุณไม่พร้อม แต่ถ้าคุณให้โอกาส ผมจะทำให้คุณรู้สึกว่า ทุกอย่างมันไม่ใช่แค่เรื่องกาย แต่เป็นเรื่องของใจด้วย ริมฝีปากเขาเริ่มจูบซอกคอ เธอครางเบาๆ มือของชานนท์ลูบไล้ไหล่และแผ่นหลังของเธอ แรงกดแน่นขึ้นเป็นระยะ สื่อสารความต้องการและความอ่อนโยนไปพร้อมๆกัน รักตาภาพิงตัวกับเขาอย่างไม่ตั้งใจ เธอหลุดจากการปกป้องตัวเอง และปล่อยให้ความรู้สึกพัดพาไป ทั้งสองกอดกันอย่างแนบแน่น ความรัก ความต้องการ และความกลัวผสมผสานกันเป็นหนึ่งเดียว
ตอนที่ห้า แค่สัมพันธ์สวาท คืนนั้นมีฝนตกพรำ ฟ้าร้องเบาๆเป็นจังหวะในความเงียบ รักตาภาเดินวนอยู่ในห้อง เธอนอนไม่หลับ เรากำลังโดนคนที่เด็กกว่าเล่นกับหัวใจอยู่หรอ คำถามนี้ดังบนในหัว ขณะที่เสียงฝนกลบความรู้สึกทั้งหลายไม่ได้เลย เธอเปิดประตูออกมาอย่างไม่รู้ตัว เดินไปยังบ้านพักของชานนท์ซึ่งอยู่ไม่ไกล เมื่อเคาะประตู เขาเปิดออกทั้งที่ยังไม่ได้สวมเสื้อ ร่างสูงเปียกฝนบางส่วนจากที่เพิ่งเดินกลับมา ผิวสีแทนของเขาสะท้อนแสงไฟอ่อนๆ กลิ่นกายอุ่นๆ ผสานกลิ่นฝนทำให้เธอหน้าร้อนวูบ ฝนตกหนักแบบนี้จะมาล่อยผมกลับกรุงเทพเหรอครับ เปล่า เธอพูดเบา งั้น คุณมาเพราะคิดถึงผม เธอไม่ตอบ แต่เดินเข้าไปข้างใน ชานนท์ปิดประตูตามหลัง หยุดยืนใกล้ๆ มือของเขาแตะหลังเธอเบาๆ ถ้าคุณยังไม่ไล่ผม ผมขอจูบได้ไหมครับ ริมฝีปากแนบกันท่ามกลางเสียงฟ้าคำราม เขาจูบอย่างอ่อนโยนแต่หนักแน่น รักตาภาไม่ได้ผลักเขาออกเลยแม้แต่นิดเดียว เสื้อยืดของเขาถูกถอดออกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ นิ้วเรียวของเธอลูบไล้บนไหล่เขาอย่างหลงลืมตัว ฉันไม่ควรให้เธอทำแบบนี้ งั้น ผมขอเป็นคนผิดไปก่อนนะครับ ร่างกายแนบชิดบนเตียงไม้แคบๆ เสียงหอบหายใจพร่าพรายในห้องเล็ก ฝนยังคงตกข้างนอก ในขณะที่ภายใน เสียงหัวใจสองดวงดังกว่าเสียงใดๆ ผมไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่คุณไม่แน่ใจ แต่ฉันแน่ใจว่า ฉันไม่อยากให้คืนนี้จบเร็วเกินไป
ตอนที่ หก หัวใจไม่ต้องการรัก เช้าวันถัดมา รักตภาไม่ได้พูดอะไรเลย เธอแต่งตัวเรียบ หยิบกระเป๋าแล้วออกจากบ้าน ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน ชานนท์เห็นเธอขับรถผ่านหน้าเรือนพักไป โดยไม่แม้แต่จะชะลอ เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น แดดเช้าร้อนจัด แต่ในใจหนาวเย็น ช่วงสาย รักตภาเดินดูงานในฟาร์มเหมือนปกติ เธอเข้มงวดกับลูกน้องมากขึ้น ท่าทีเคร่งเครียดกว่าทุกวัน จนคนในฟาร์มเริ่มซุบซิบกันว่า คุณรักนี่นะ ทำงานหนักจนคนที่อยู่ข้างๆหายใจแทบไม่ออก ตอนเย็น ชานนท์เดินเข้ามาหาเธอระหว่างเธอกำลังไล่ดูรายงานบัญชีหน้าคอม เมื่อคืนสำหรับผมไม่ใช่แค่เพราะอารมณ์ ฉันไม่ได้พูดอะไรสักคำ คุณอย่าตีความไปเอง ชานนท์นิ่งอยู่พักใหญ่ ผมรู้ว่าคุณไม่เคยไว้ใจใคร แต่ผมไม่ใช่ผู้ชายที่มาเล่นกับความรู้สึกตัวเอง แต่คุณเป็นคนที่ต้องกลับกรุงเทพเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะนี่ไม่ใช่ชีวิตของคุณ เสียงของเธอสะท้อนออกมาทั้งความสับสน โกรธ และกลัว กลัวจะเสียใจอีกครั้ง เช้าต่อมา เมื่อรักขับรถเข้ามาในแปลงเกษตร เธอเห็นเขากำลังใช้เสียมพรวนดินตรงแปลงดอกไม้ใหม่ มือเปื้อนดิน เหงื่อซึมจากไรผม เสื้อยืดตัวเก่าเปียกชื้น เธอจอดรถมองเขาอยู่นาน ก่อนเดินเข้าไปใกล้ จะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่ เขาเงยหน้าขึ้น ยิ้มจางๆ ตอนที่ผมทำให้คุณไว้ใจได้ ไม่เร็วกว่านั้น เธอเงียบไปอึดใจ ก่อนจะพูดเบาๆ คุณควรรู้ไว้ว่าฉันไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่แสดงออก แล้วผมก็ควรจะบอกคุณเหมือนกัน ว่าผมไม่ได้มาอยู่ที่นี่เพราะหนี้ของพ่อ ผมอยู่เพราะคุณต่างหาก รัก ร่างของเขาโน้มลงมา โอบรอบเอวเธอไว้ ริมฝีปากที่เคยจูบเธอด้วยความเร่าร้อน กลับสัมผัสวันนี้อย่างแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยไฟที่อัดแน่นกว่าเดิม มือของเขากระชับแน่นขึ้น ลมหายใจร่อน รินข้างหูเธอ ถ้าคุณไม่อยากให้ผมจูบอีก แค่พูดออกมา เธอเงียบ แต่ริมฝีปากกลับเป็นไฟแนบลงไปก่อน เสียงหอบหายใจ คละเคล้ากับเสียงใบไม้ไหว พวกเขาอยู่ใต้ต้นไม้ท้ายฟาร์ม ท่ามกลางความเงียบที่ไม่มีใครเห็น ความใคร่กับความเข้าใจกำลังประสานกันช้าๆ ในผืนดินที่ทำให้เขากลายเป็นผู้ชายที่มีค่ามากกว่าคำว่า ช่วยงานใช้หนี้ คืนนี้คุณจะกลับไปนอนที่กระท่อมอีกไหม ถ้าคุณยอมให้ผมอยู่ที่เดิม ผมจะไม่ไปไหนอีกเลย เธอมองหน้าเขานิ่ง งั้นไปอาบน้ำแล้วเข้ามา